ลอยกระทงเนี่ยแก้เคล็ดได้จริงไหมหรือเสริมดวงยังไงวิชาฮวงจุ้ยหลบเต๋าเหมาซานกับเราจันแขกประตัสยาม เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของการลอยกระทงเนี่ยแก้เคล็ดได้จริงไหม แก้เคล็ดจริงหรือเปล่าหากคุณพูดในเรื่องความเชื่อของกรุงสุโขทัยโบราณว่าในเรื่องการลอยกระทงดั้งเดิมเนี่ยมันก็มีผลในเรื่องของการชำระล้างในด้านจิตใจออกไป อ่าแล้วก็ส่งผลกำลังใจของคุณให้เกิดขึ้นในการสู้ฟันในปีต่อไป แต่ถ้าถามเราหลักวิชาฮวงจุ้ยหลบเต๋าเหมาซานเนี่ยเป็นยังไง วิชาฮวงจุ้ยหลบเต๋าเหมาซานก็มีพิธีลอยกระทงนะ อ่าเขาก็มีลอยกระทงหลายลอยกระทงมากเลยลอยกระทงชำระวิญญาณลอยกระทงเริ่มต้นปีใหม่ลอยกระทงขอเข้ามาเจ้าสมุทรลอยกระทงเชื่อมดาวลอยกระทงต่อดวงมีเยอะแยะลอยกระทงเนี่ยเรากำลังบอกว่าลอยกระทงเนี่ยมันมีผลจริงแต่มันต้องอยู่กับผู้รู้จริง ส่วนลอยกระทงของปีใหม่ไทยเนี่ยในโบราณปัจจุบันนี้มีผลไหมจากที่เราเฝ้าสังเกตมาตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบันเนี่ย เรายืนยันนะว่ามันมีผลเพราะว่ามันเป็นวันที่พระจันทร์ใหญ่ที่สุดในวงรอบปีหรือมีพลังงานมากที่สุด และมีผลกับกฎแรงโน้มถ่วงโลกมากที่สุดคนที่อยู่ปากแม่น้ำอย่างเราเราอยู่สมุทรปราการช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันลอยกระทงเนี่ยเป็นวันที่น้ำเนี่ยลงต่ำที่สุด อ่าเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ต่ำกว่านั้นอีกแล้ว การที่เราลอยกระทงไปในวันนั้นน่ะ มันเปรียบเสมือนว่าลอยในช่วงทิ้งทุกข์ทิ้งโศกที่ช่วงชีวิตเราต่ำที่สุดและชีวิตเราพร้อมจะเพิ่มพูนในวันรุ่งขึ้นเลยเพราะฉะนั้นการลอยกระทงในเชิงสัญลักษณ์นี้มันก็ใช้ได้ในระบบเหมาซานการลอยกระทงของระบบพราหมณ์ในยุคสุโขทัยมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นเรื่องยากหรอกอย่างน้อยมันก็ทำให้เราลื่นเริงเพราะฉะนั้นทำดีกว่าไม่ทำและมันมีผลแน่นอน สวัสดี